Case Study ชุดที่ สิบ ซื้อสินค้าและบริการเป็นเงินเชื่อ วันที่ สาม มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซื้อสินค้าจากบริษัทเมกะวัตต์จำกัด คือปลั๊กแปลง สิบ ตัว ตัวละ สิบ บาท และเซฟตี้เบรกเกอร์ สอง ชุด ชุดละ ห้าร้อย บาท และบริษัทเมกะวัตต์จำกัด มีการขนส่งสินค้ามาให้ที่บริษัท เป็นเงิน สามร้อย บาท ได้รับใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้ เมื่อเปิดเข้ามาในโปรแกรม Smartbiz สามหกหก นะคะ ให้เรากดไปที่ Procure to Pay ค่ะ และให้เลือกไปที่ซื้อเชื่อออกใบกำกับภาษี ใบส่งของ ใบแจ้งหนี้นะคะ จะยังไม่มีรายการนะคะ ให้เรากดไปที่เพิ่มปุ่มซ้ายมือด้านบนค่ะ ให้เปลี่ยนวันที่เอกสารนะคะ เป็นวันที่ สาม ตาม Case Study ค่ะ จากนั้นเลือกรายชื่อผู้จำหน่ายนะคะ ก็คือบริษัทเมกะวัตต์จำกัดค่ะ แล้วก็เลื่อนลงไปที่สินค้านะคะ ให้เรากดที่รหัสสินค้าเพื่อเพิ่มรายการค่ะ และรายการแรกนะคะก็คือปลั๊กแปลง สิบ ตัวค่ะ ให้เราเลือกที่ปลั๊กแปลงเลยนะคะ แล้วก็ทำการเปลี่ยนจำนวนนะคะเป็น สิบ ตัวค่ะ ราคาต่อหน่วยนะคะก็คือ ห้า บาท จำนวน สิบ ตัวก็จะรวมเป็น ห้าสิบ บาทค่ะ จากนั้นนะคะให้เราเพิ่มรายการถัดไปก็คือ Safety Breaker นะคะ ให้กดไปที่สินค้าแล้วก็เลือก Safety Breaker ค่ะ โจทย์ระบุว่าซื้อ สอง ชุดนะคะ ก็ทำการเปลี่ยนเป็น สอง ชุดค่ะ ราคาต่อหน่วยก็คือ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ราคารวมก็คือ เก้าร้อย บาทค่ะ บริษัทเมกะวัตต์มีการคิดค่าติดตั้งขนส่งด้วยนะคะ เราก็กดไปที่บริการขนส่งได้เลยค่ะ ค่าจัดส่งนะคะก็จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ระบบจะทำการรวมราคาสินค้าและบริการมาให้นะคะ ยอดที่เราจะต้องชำระก็คือ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะ เมื่อเราตรวจเช็ครายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทำการกดบันทึกได้เลยค่ะ ตรงปุ่มซ้ายมือด้านบนค่ะ สามารถกดเข้าไปเพื่อที่จะเช็ครายละเอียดรายการที่เราเพิ่งกรอกไปเมื่อสักครู่ได้เลยนะคะ ถ้าทำในคอมพิวเตอร์สามารถกดพิมพ์นะคะ และระบบจะแสดงใบกำกับภาษีใบส่งของใบแจ้งหนี้ให้ดูค่ะ เมื่อเช็ครายละเอียดเรียบร้อยแล้วก็กดออกจากระบบได้เลยนะคะสำหรับการซื้อสินค้าและบริการเป็นเงินเชื่อก็เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมค่ะ